สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ที่ชุมชนบ้านแพงหมู่ที่เก้า ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน สิมาเบิ่งแม่ค้า ขาย หมูแดดเดียวครับ พี่น้องเลี้ยวไปพันกระจกไปครับ ยำเขาบำบำทั้งจมทั้งยำ หมูแดดเดียวสิบกิโล
เอาเจ๊บ่
ปลาหมึกแห้งยี่สิบห่อ ปลาหัวขาด ยี่สิบห่อ แตงโมร้อยลูก
แตงโมต้องรอก่อน
ลูกชิ้นร้อยไม้
ได้ได้ลูกชิ้นน่ะได้แต่ไม้ตอนนี้ลูกชิ้นยังไม่ได้
<laughs> จำเขาบัมบัมนะ เอาพี่น้องครับจอดจักหน่อยก่อนบัดนี้ โอ
แบบแบบจังน้อย
้
อย่าลังเล
แอบแอบจักหน่อยอยากนักเลงมานะคุณยายเพิ่นว่า เอามาครับ ลงรถแล้วครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศมื้อนี้ครับ ถือว่าแดด แรงพอสมควรครับ โอ้ ก้อนเมฆ กำลังปกคลุมแต่ว่าแสงแดดบ่ต้องห่วงครับมัน
เก็บแล้วเนี่ย
จะมาแสดง
มาแล้วมาแล้ว
นี่รอบแพ้ไปเท่านั้น
คุณยายหวัดดีครับหวัดดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้ากินข้าวจ้า
เอากินข้าวเป็นอยู่บ่เจ้า
ผมก็กินไหม
ไม่ ไม่กินได้หมดตั้งแต่เช้า
ผมก็กินได้เสียเดียวมื้อนี้
ข้าวหยังนี่
ข้าวเช้า
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าแล้วสวย
ข้าวเช้าแล้วสวย
มากินข้าวกับหยัง
ปิ้งปลาเค็ง
หืม
ปิ้งมาเจียงกับเงียนบักเขีย
ปิ้งปลาเค็งกับเงียนบักเขีย
อืมแม่แม่เงียนมาให้มื้อเช้านี่แห้งหัวก็ได้กิน
โอ้เอ้า คุณยายที่เฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดให้กิน
จ้า
อืม
เอ้า
เฮ็ดให้บางคณะ
อืม
บางคณะก็เฮ็ดให้บางคณะก็บ่เฮ็ดมื้อ
โอ
เครื่อง
คืนแม่นซุปหน่
้
เครื่องกับซุปน้ำใหม่มาให้
อไม้
โอ้แล้วแต่โอกาส
เนี่ยถ้าโอกาส
แล้วแต่คณะ เอากินข้าวจั่งใดบ่มีผักคะนี่
นี่เดียว
จั่งใดสิแซ่บ
กินแล้วนี่
ผักหยัง
สตอ
โอ้ยฟังแต่สำเนียงสตอมัน คือเน้นคักเน้นแหน่ <laughs>
นี่มันจะมัน
วาด
เน้นซื้อผักสิคิดไปอย่างอื่นกับบ่ได้ห้าม่
แม่นบ บ่แม่นเว้าแรงๆเว้าใส่ผู้ใหญ่บ้านบ่น้อ
เนี่ยมันห้ามความคิดกันบ่ได้
ส่งคือวะ
ฮะ คำว่าสตอเว้าค่อยๆก็ได้ดอก
ว่ามันยานกิน
บ่ต้องมาสตอจั่งซี้ดอก
ว่ามันยานกินน้ำบ่
<laughs> โอ้ยแม่นเอิ้นกินก็บ่กินดอกยาย
แมน
มันบ่เคยกินข้าวหอมข่อยจักเที่ยเด้แม่
เตี้ย
อืม
แม่นบ่
เพิ่นขี้เดียด
เอาสิให้กินจั่งใดเบิ่งแหน่ พี่น้องครับ เขาเบิดกล่องไหม ผู้สิเอาไปเป็นลูกเป็นเมีย เอ้า เป็นลูกเป็นผัว
น่า
จังได๋สิเลี้ยงไหว
คือบอก
น่า
คือบอกคือบอกหลานกินนั่นสิกินลากินลากินกินแล้วเดี๋ยวเบิ่งกองเขาแล้วบ่มี
ฮะ เขาสิเลี้ยงไว้เลย
มิจะ
กินข้าวเบิดเป็นกล่องแม่ปาดฮะ
มิจะไปหาเลี้ยงเขานั่นแหล้ว
ฟังได้ก่อ
มิจะไปหาเลี้ยงเขาไปให้คนมาเลี้ยงเสียคนผู้นี้
แม่นบ่
บ่เคยอยากนำคน
โอ
มีแต่คนมาอยากนำ
กิน้ข้าวบดเป็นกองเลย
อย่างเช่น
นี่แหละจังเช่นกินข้าวอยู่เพิ่นกับมีหลายท่านพูดนะตั้งกล้องไม่ได้ไกลพุ่นนะอยากนำคนนี่ดี
เอา มานี่มาหมู่เก่าว่าสิมาศูนย์เด็กเล็ก ก็เลยขี่รถมาทางลัด ก็เลยคิดพ้อว่าโอ้ขี่รถผ่านหน้าบ้านยายป่วงตัวนี้
ใช่ ขี่รถผ่านหน้าบ้านยายปวงกันนะติ
ก็เลยมาคิดฮอดคิดถึงก็มาทักมาทายเสียดอก
กินไปเขา
กินมาแล้วกินมาเมื่อกี้นี่ละ
มากินตำมงให้
ตำบักหุ่งให้เอ้า เซาขายหมูแดดเดียวแล้วบ่
เอาขายอยู่
พูดล่ะ
ฮะ
มันกำลังแพ็คอยู่
เต็มตากเต็มอยู่พุ่นล่ะ
มื้อนี้มีเมนูเพิ่มขึ้นอีกบ่
นี่
อันใด
เอาหลายไปเลย
ตัวมือก็เฮ็ดเขาน้ำยาเขาปุ้นพุ่นล่ะ
ว้าดพี่น้องครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
ซุมื้อก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีน
อืม
น้ำยาขนมจีนหรือน้ำยาข้าวปุ้นโอ้นี่
น้ำยาขนมเส้น
เฮ็ดเทละหม้อพุ่นล่ะไปส่งเอาไปวัดน้ำกับล่ะ
เอา โอ้มีฮอดส้มตำปูดอง
เออนั่นแหละ
น้ำปลาตาข้นแบกกุ้งอย่างดี น้ำปลาร้าหยังนี่
น้ำปลาร้าปากแดง
โอ้ชนิด แบบใส่แกลลอนใส่ส้มตำบ่นี่
อันนี้
ใช่
แม่ง
โอ
เอามาเพิ่มเติ้มเอง
อร่อย
สูตรส่วนผสมให้เข้มที่สุดคือ
เปิดดูนี่เหม็นยวมเพิ่มหมดละ
อันใดก็
ปลาแดก
ยังอะ
มาเพิ่มเติมเองเปิดดูนี่เหม็นยวมเพิ่ม
คือว่า โอ้ ว่าจังซั่นติ
อืม
เปิดอยู่บ้านแพงเหม็นอยู่อำเภอปาดระยะเกือบสิบกิโลเด้ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
จัง
จักกิโลล่ะ
เจ้าบ่ย้านนายอำเภอสิมากินนำเจ้าบ่
ไม่
เหม็นฮอดอำเภอ
ให้ก็กินมันกระจายก็ พุ่งไปพุ่นแล้ว
กินกระจุยกระจายไปน้ำลมเลยบ่
อืม ให้เขาได้
ว้า
หูจักตัว
ใส่อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้หมอน้ำเชื่อมปลูกลูกนี่
น้ำเชื่อม
น้ำหวานเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำแข็งปั้น มือให้ออกมาอยู่ลูกไผ่เจ้า
ไปใส่คนขาย
นอน
ท่านได้ตื่น
นอน
เพ่นบ่ลุก
เอาเบิ่งเวลาตอนนี้ สิบสองนาฬิกากับอีกยี่สิบแปดนาที
สิบสองกับทางของเขาสิบสามผุนนะ
ยามคนกิน
โอ
บ่ายสามโมงผุนนะสิบ้ห้านาฬิกาผุนไหม
เวลา <laughs> เวลาตื่นน่ะ
แม่น
เอา โอ้ยมันบ่พี่ก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
หมู่บ้านตื่นแต่เช้าอยู่
อบรมแน่ลูกไผ่น่ะ
เอา มันชีวิตของเขา
เฮ้ย
เว้าหลายก็บ่ได้
เป็นปูแนวใดดอกบ่บอกบ่
เข้าใจบ่เว้าหลายก็บ่ได้
โอ้ร่วมกัน
ทัวร์สิลง <laughs> บ่ต้องเว้าลัดเองเลยเว้าหลายบ่ได้เขากำลังมาแรง
โอ้ร่วมกันบ่ได้ปานนั้นดอก
บัดนั้น ผู้อื่นบังคับดีแต่บัตรลูกไผ่ก็บ่ไปบังคับยืนเนี่ย
บ่เห็นผู้บ่าวแน่
เอาก็เข้าใจตัวตอนนี้เว้าเว้ากับเขาแรงบ่ได้ ผู้อื่นพอเว้าได้อยู่ <laughs> ก็สิเว้าได้แต่เจ้านี่ล่ะเบิ่งทรงแล้ว
ต่อกันว่าติ
โอ้
มีไงก็ไปหน้าเด้มื้อนี้
โอ้
มื้อนี้สิไปส่งแม่เฒ่าเล่น
ไสแม่เฒ่า
ไปหน้า
ไสแม่เฒ่า
มีไงเราไปหน้า
ไปหน้า
มีไงเฒ่าไหมแม่เพิ่นไหมคุณไหมไปส่งบัตรไผพุ่นไหม
เอ้า เจ้าเอา
แล้วมาอยู่ได้หาขึ้นแล้ว
แม่ใหญ่เรามาอยู่นำหลายมื้อเด้
โอ้
บัดนี้
แสดงว่ากิจการเจ้าต้องขายดีแน่ๆ
เราบ่อยากเมียสิไล่เราเมียวะน่ะ
เจือกเมาเสมอถามเมียเบิ่ง
<laughs> เมาซุมื้อ
กับข้าวกับน้ำเพิ่นเมา
บ่ได้ขายยาก
อืม
บ่ต้องไปท่าขายบ่ต้องท่าลูกค้ายากแม่นบ่
เพิ่นเหมาไปเพ่นเพิ่นเหมาไปนั่นไปเนี่ย
ป๊าดคือดีแท้
ลูกค้าก็มาซื้ออยู่หมู่แม่ก็มาซื้อปลาตังโกซื้อผักหอมหยังยามมื้อเช้านำ
ลูกค้าทางใดคือใจดีแท้ฮึ
โอ้ยหมู่เก่าบ่มีผิดบ่มีนั่นเนาะมีแต่สมาชิกซื้อเนาะ
ตั้งแต่เปิดร้านมานี่ถูกเหมาซุมื้อ
เหมาซุมื้อบ่เบิดจักมื้อเออพิรพัฒน์ไปหยังลูก
เบิดซุมื้อ ป๊าด
เบิดทุกมื้อ
หมดทุกวัน
อันนี้อันนี้ก็เบิดแล้วเด้นี่เบิดแล้ว
อันนี้ก็เบิดแล้วเด้นี่
ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิตำตำอีกบ่เท่านั้นแหละ
สิตำให้ผู้ใดบัดนี้
ตำให้พยาบาล
ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ตำให้ผู้ใหญ่บ้าน
สิกินบ่
จับให้ตามให้ผู้ใหญ่ไปซีมติ
กินมาแล้ว
เอากินโอ้
แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสดีๆสิสั่งเดี๋ยวสิโทรศัพท์มาสั่งดอก
เอ้ย
สิโทรทางไกลเอาไปส่งให้เด้อ
ส่งส่งบริการส่งถึงที่
ฮอดบ่
ฮอด
ฮอดหมู่สิบเอ็ดเด้
มีคิดค่าละคิดค่าส่งบ่นี่
ปกติตำปลาสี่สิบบาทคิดค่าส่งอีกสิบบาทเป็นห้าสิบ
เฮ้ย ฮอดหมู่สิบเอ็ดพุ่นน่ะ
ป๊าดคันผู้ใหญ่บ้านสั่งเด้บัดนี้
มื้อนี้
ก็ห้าสิบคิดห้าสิบ
คิดเท่าใด ห้าสิบคือเก่า
นั่นได้ข้ามทาง
โอ
ฝาก้แต่พยาบาลสั่งก็ห้าสิบฮู้ว่าฝากพยาบาลแม่นผู้ใด
ผู้ใด
แม่สุภาพ
<laughs> ลองดูคุณยาย
มื้อนี้
ฝาก
มื้อนี้ไปฮอดหมู่สิบเอ็ดพุ่นล่ะ
ป๊าด
มื้อเนี่ย เขาไม้เลยเอาไม้เลยโทรศัพท์ตั้งมื้อเช้าเนี่ยเขาจะกินตำปลา
จะว่าหยังหมู่ที่เบียดพุ่นแม่อันบริษัทคูโบต้าพุ่นแม่
นั่นแหละมันก็ฝากไปอีก
มาส่งออเดอร์เจ้าอะมาสั่งออเดอร์เจ้าอะ
แม่นก็ได้ไปส่ง
ป๊าด
ปลาแดกเหม็นฮอดพุ่น
คูโบต้าจากนี้ไปก็ประมาณโลเกือบสองกิโล
แม่น
โอ้แสดงว่า
พูดแล้วผู้ตาพูดแล้ว
ร้านตำบักหุ่งจะว่าจักร้านเขาเจ้าก็บ่ซื้อ
บ่
เขาเจ้าข้ามมาซื้อร้านเจ้า
มาซื้อน้ำปวงพูด
แม่น
แสดงว่าต้องมีที่เด็ดแล้วเจ้า
แล้ว
เอาก็จังว่าปลาแดกปากแดงก็จริงแต่ว่าหังเพิ่มหัวเชื้อเนาะ
ฮะ
เพื่อบ่เอง
โอ
หัว้เชื้อนี่เปิดอยู่นี่เหม็นอยู่อำเภอก็จังว่า
โอ้
บ่มี
เหม็นทั้งอำเภอเลยติว่าจั่งซี้บ่
แม่น
โอ้แสดงว่าสูตรพิเศษยายป่วงน้ำปลาร้าสูตรเด็ด เหม็นทั้งอำ
ปลาร้าปากแดงนี่แหละแต่ว่าเพิ่มสูตรใหม่
หยังก็ สูตรใหม่
ผมเพิ่มเติมหัวเชื้อลงไปตำรวจพยาบาลไปไปแข่งบั้งไฟกันยังเพิ่มหัวเชื้อหัวเชื้ออีหยังสิ้เนี่ยหัวเชื้อมันพุ่งเหมือนเห็นมันใหม่อีหยังนี่ดิก็ยังมีเห็นบ่ซั่น้
โอ โอ ให้มันเดินทางดีให้มันขึ้นสูงกว่าเก่า
แม่น
ว่างั้นแต่ตัวมีอันนั้นบ่มีอัน
ป๊า
อิหยังแม่
มีอันน้ำมันขวดน้ำโคกเป่าบ่
ดโธ่
บ่เด้
ติ
ยังสิเอาไปหยัง
แม่จะไปให้ปลาแดกแม่
โอ้
โอ
ต้มน้ำปลาแดก
้
มีแต่น้ำขวดอันขวดน้ำเปล่าที่ว่าซื้อเข้ามาแหม
เออ
ที่ว่าเรามากินเราเอาไปเก็บไว้แหม
อันเราไม่แม่จะ
ป๊าดกิจการนี่พี่น้องครับ
สามสี่หน่วยนี่เด้อ
เออ
บัดนี้ หมูแดดเดียวนี่ก็ ก็ยังเฮ็ดคือเก่า
ก็เฮ็ด เฮ็ดคือเก่าปลาปลาขี้โกปลาหมึกกลมปลาหมึกแบนก็เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดคือเก่า
แม่น
ส่งซุมือเนาะ
มี ไปบ้านหาออเดอร์ให้แหน่
มีมีหอด
สิเลี้ยงสิเลี้ยง
อันใดก่อนอันใดก่อน
มีหอดผู้ไปส่งให้ไหมเครดิต
ตำบักหุ่งออเดอร์ออเดอร์
เอาอีกแล้ว
ออเดอร์หมูแดดเดียวออเดอร์
เอาอีกแล้ว ให้หาออเดอร์อีก
ออเดอร์
ออเดอร์งวดก่อนยังบ่ทันได้กินนำเด้
ปลาขี้โก นี่ล่ะสิโถมใส่กันเบิดน่ะสิสิเนี่ยสิโถมใส่กันเบิดแต่อยู่ในครกอันนี้ล่ะ
โอ้เอาว่าจั่งซั้นบ่
แม่น
แบบว่าเอาเอาลงหม้องเดียวจบเลย
แม่นทุกสิ่งทุกอย่างตำปลาลงไปเลย
กะว่าเป็น ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านซอยขายมานี่
แม่น
เที่ยเดียวจบ
พูดอ่ะ
ป๊า
บักฮุ่งเบิดหน่วยที่หกแล้วนี่
ด บู๊ขายดิบขายดี
เนี่ย
เบิ่งวัตถุดิบเพิ่น
ขายดีตัวยามมื้อเช้าขายของก็บ่ได้ขายได้ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เตรียมไว้เบิดซุอย่าง
เครื่องตำปลา
โอ้ข้าวโพดแครอท
อืม
มีฮอด บักถั่วบักผักเกษตร
เอาอันเอาเอาของมาว่างไว้ เฮ็ดให้เบิ่งเราเหมาไปเลยเด้เอาไปเบิดเลยเด้
อืม
ยามมื้อเช้าบ่ได้บ่อีปวงบ่ได้ขายยากเด้
ขายปกติทุกอย่างแต่ว่าเพิ่มแค่ว่า
เออ
เป็นของหวาน
เมนูขึ้นมาอีก
แม่นเป็นของหวานเป็นขนมจีนเพิ่นก็เหมาหม้อไปเลย เหมาหม้อไปเฮาเฮาเฮ็ดเฮาก็หายใส่ถุงไว้ชุดละยี่สิบชุดละสามสิบผู้ใดกลายไปเฮาก็เอิ้นเอาเอิ้นเอาเพิ่นแจกคน
อืม
บางเทื่อก็เหมาไปวัด
อืม
น้ำยาขนมจีนอยู่นี่เนี่ยบอกซื่อๆเลยว่าแถวบ้านแพงผู้ใดขายนี่อยากให้มาซิมอยู่นี่เบิ่ง บ่ได้โฆษณาดอกแต่ว่าอยากท้าคือกัน ตำบักหุ่งเป็นหยังคือบ่ไปแข่งนำหมู่อยู่มื้อนั้น
ป๊าด
ของเขาของจริงบ่ไปเฮ็ดเล่น
โอ้ โอ้
มีฮอดใบการันตีมีฮอดถ้วย
โอ้ย
งาน
อันใดก่อน
มีฮอดถ้วยนะงานงานเกษตรมขนั่นมีฮอดถ้วย
ถ้วยหยัง
ถ้วยชนะเลิศจากงานเกษตรมขนี่
เรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องใด
ไปประกวดส้มตำมาแล้ว
เจ้าเนี่ย
อืมระดับมขผลงานเกษตรพุ่น
ป๊า ดโธ่
ของจริงเขาต้องไปแบบนี้
โอ
น้ำยาขนมจีน้ก็เฮ็ดเอาเองไม่ยามมื้อเช้า
บอกไม่พิรมพรว่าเอาอันปลาแดกข่อย เราคืออันเราเราไปใส่มันคือบ่เข้มปกติปลาแดกข่อยเข้มเด้อบ่ไม่ไม่เป็นกรรมการ ปลาแดกไม่แม่
<laughs> เอาคือว่าจั่งซั้น
ใบพิโรพรน่ะ
โอ้แสดงว่าอันนี้คือโฆษณาเจ้าของแล้ว
เอาปลาแดกไม่ แม่น
แม่นบ่นี่โปรโมตเลยบ่นี่
ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ถึงปานนั้นแต่ว่าแค่บอกว่าไปประกวดมาแล้วงานงานงานมของานเกษตรมขมาแล้ว
เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันได้เชื่อดอก บ่ทันได้เชื่อบ่ทันได้เห็นฝีมือ
บ่ทันเจียกับมาถิ่มไว้จักสี่สิบบาทสิตำให้
เอาบัดสิไปคือว่าจั่งซั้นเนาะ หาหม้องเอาอีกแล้ว
เนื้อเนื้อ
หาหม้องเอาอีกแล้ว
เอาอยากอยากซิมเนาะ
เนื้อก็เก็บไม้ไม้กำลังสิแพ็คเด้อ
อยากให้ซิมเบิ่งเนาะ
มื้อนี้บ่มีเงินสดบัญชีมา สี่สิบบาทสิมัดจำไว้ก่อน
อันใด
โอ้ยคนรุ่นนี้บ่มีเงินพะนะพวง
มื้อนี้บ่ใช้เงินสดมื้อนี้
บ่ใส่เงินสดพะนะ
บัญชีบัญชีบัญชี
มาเบิ่งอันนี้
เอาบัญชีมาสั่น
ปาดหมูแดดเดียว
นั่น
ห่าง
หรือหมูมรกต
วาย
ยายป่วง
แซ่บกระดอ
สิบกิโลปาด
หอมหอม
ออเดอร์ทางใดนี่
เก็บไม่ไหมเนี่ย
ออเดอร์ทางใด
สมุทรปราการ
โอ
เชียงใหม่
้
แล้วก็ใช่ป่ะยังก็ปทุมนี่
โอ้เป็นตาแซ่บตัวละงวดนี่แหม
กระทุ่มตัวมือ
เข้าท่าตัวละ
เอามือแม่ก็ซื้อร้อยหนึ่งเลยหั่น
โอ
ไปท้อดแซ่บอยู่
นั่นเห็นบ่
น่ะ
บ่ได้จ้างให้เว้าเด้นี่
บ่ บ่บ่ต้องการันตีแม่นบ่
บ่เราซื้อ
บ่
เฮ้อให้ให้ภาพบรรยาย
อยู่นี่เราไปนั่นเลย
ซื้ออยู่ซื้อซื้อน้ำซื้อในพวงไปแล้วแม่ไปทอดกินโอ้บ่เดียวจักตอนบ่
<laughs> นี่ให้ภาพบรรยายบ่ โอ้
นั่น
ซื้อไปแล้วทอดกินแรงเลยไหม
โอ้ยรู้จักแล้วบัดนี้
คืออยากกินน่ะนะก็สิซื้อ
โอ้ นี่ครับแผนการตลาดครับเบิ่งเอาเลยครับ
บ่เลี้ยงแม่ซื้ออยู่
เพิ่นก็สินั่งกินข้าว
แม่ไปซื้ออยู่ร้านอาหาร
เพิ่นก็สิหา
แม่ว่ามันบางบ่คือริว
<laughs> หาพรีเซนเตอร์มานั่งข้างพอได้พรีเซนเตอร์ขายหมูแดดเดียว
เนื้อ
<laughs>
เนื้อแดดเดียวยายปวงนี่บ่ต้องไปทอดโดนบ่ต้องไปปิ้งโดนเอาผ่านไฟสิกินเลย
โอ้โอ้มันเป็นสูตรเฉพาะของเจ้าบ่
แม่น
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ไม่มีคนเหมือนและไม่เหมือนใคร
เออแซ่บขนาด
อืม
เอาจังซี่เดี๋ยวไปทำภารกิจเสร็จก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาสั่งออเดอร์พอดีมันมีออเดอร์คุยกันไว้ตั้งแต่มื้อนั้น
อิหยังเนี่ย
เดี๋ยวสิมาสั่งฝากไว้ให้คิดออเดอร์ประมาณสามกิโลนี่ล่ะ
โอ้ได้ได้ได้เออแม่นด้วยเอาได้
นั่นเดี๋ยวบ่บ่บอกว่าออเดอร์
ปาดจะว่าส่งไปสองเที่ยแล้วจังว่าจะมาบอก
เออซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวกลับมาก่อนเด้อ
คันบ่คิด คันบ่เฮ็ดอยากคลิปก็สิบ่มาบอกเนาะ
เอา
บ่
ต้องมีแนวแลกเปลี่ยนตลอดเด้พยาบาลนี่
โอ้ยจักสิว่าจังไดแล้วเนาะพอดีมาธุระบ่ได้
โอ้ยจะมา
อันนี้
เกี่ยวกับเฮ็ดคลิป
อันนี้โชคดีของเจ้าเด้อีแม่เรานั่งอยู่นี่
เพราะ
ดูไอ้คันเราบ่อยู่จับหอมแก้มเลยอีหลี
โอ้ยไปก่อนซั่น
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านก็มีแม่เนาะ
ย่านถึงหอมแก้มครับ เอาหลายๆบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ไปโรงเรียนจะมาเด้อ